Cause when you say goodbye มันอยากตะโกนออกไป
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนร่วมงานของอีฉัน สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังเรามาทักทายกันนะคะสำหรับเพลงที่เปิดมาให้วันจันทร์วันนี้สำหรับบางคนก็พักผ่อนอยู่บ้านนะเหนื่อยมาเมื่อวานวันสองวันน้องๆนักเรียนบางคนก็อยู่บ้านกัน
อือฮึ
เพราะวันนี้สถานที่ที่ใช้ไปหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องหยุดใช่ไหมคะ
เป็นหน่วยเลือกตั้ง ใช่ครับ
คุณครูบางท่านก็หยุดไปนะ ไม่ต้องไปทำงานกันถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็เลยบันเทิงกันด้วยเพลงเรียกได้ว่าให้มันมีจังหวะหน่อยแต่ตอนขึ้นต้นมันอาจจะไม่ได้มีจังหวะมากนะคะ
ครับ
นับหนึ่งถึงตลอดไปแล้วต่อที่ได้ไหม Sad Movie 17 นาทีแรกเลยป่ะกากากาแล้วปิดท้ายที่ผ้าเช็ดหน้า บ่าย 3 โมงกับอีก 30กำลังจะ3 นาทีแล้วนะคะกับแดดอ่อนๆซึ่ง อ่อนประมาณหนึ่ง
ครับ
จะเรียกว่าแรงกว่าที่คิดหรือเบากว่าที่คิดก็อยู่ที่ว่าวันนี้คุณคิดว่าจริงๆแล้วอากาศมันจะเป็นยังไงต้องบอกไว้ว่าเมื่อตั้งแต่วันพฤหัสหรือวันศุกร์กลางวันเราคุยกันว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์น่าจะต้องระวังฝนตกโดยเฉพาะกรุงเทพใช่ไหมคะเพราะว่ากรมอุตุบอกไว้อย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับ อือฮึ
นี่ไม่ออกไปไหนเลยเพราะว่ากลัวมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฟ้าใสดีรู้งี้ซักผ้าดีกว่า เพราะว่า AQI มันก็ไม่สูงมากเลยแต่วันนี้แดดสวยนะคะคุณผู้ฟังอยากจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าคุณมีโอกาสตอนนี้นั่งทำงานติดอยู่กับหน้าต่างหรือใกล้หน้าต่างถูกไหมพี่กวง
ครับ
หรืออยู่บ้านแล้วปิดม่านเอาไว้เปิดเอาไว้สักนิดก็ดีนะคะวันนี้ฟ้าสวยดีพี่กวงลองดูดิ
ใช่ครับ
วันนี้ฟ้าสวยนะ
อือฮึ
วันนี้ฟ้าแบบสีฟ้าไม่ได้อมเทาหรืออะไรเลยก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ ฟ้าสดใสค่ะคุณผู้ฟังก็เราได้เห็นมันมั่งก็ดีเพราะบางทีการมองฟ้ามองต้นไม้มันช่วยได้ไหม
ใช่ครับ
มันช่วยให้ผ่อนคลายจริงๆนะ
ใช่เลย
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วก็สีฟ้ากับสีเขียวเอาว่ามีอิทธิพลกับความสบายตานะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติป่ะ
อือฮึ
แล้วเมื่อวานสำหรับบางคนสีเขียวสบายตามาก
ใช่ เขียวทั่วเลย
แลนสไลด์กันไปเลยจ้ะ
ครับ
นะคะสไลด์เก็บว่ากรุงเทพเป็นเมืองสีเขียว
อือฮึ
ใช่ไหมอยู่ๆก็รู้สึกว่ากรุงเทพเป็นเมืองสีเขียวกันไปเลย50 เขตนะคะเมื่อวานเลือกตั้งเดี๋ยวคงจะคุยกันแต่ตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนว่าเฮ้ยคุณผู้ฟังขาเฮ้ยคุณผู้ฟังขามันเป็นคำที่ดูไม่เข้ากันป่ะวะ
<chuckles>
<laughs> มันควรจะเป็นเฮ้ยคุณผู้ฟังหรือไม่ก็คุณผู้ฟังคะอะไรอย่างงี้ป่ะเฮ้ยคุณผู้ฟังขาเป็นลูกผสมอะค่ะ
อือฮึ ครับ
คือเป็นแบบบุคลิกหลากหลายมากพี่อ้อมขอเพลงโต๊ะริมขอเพลงโต๊ะริมขอเพลงโต๊ะริม เอาจริงนี่ถ้านี่อยู่ผับนี่ก็กระโดดเป็นนักร้องและอยากจะร้องเพลงโต๊ะริมให้เลยนะ
อือฮึ
แต่ประเด็นคือ คุณผู้ฟังขาไม่ใช่เฮ้ยคุณผู้ฟัง โต๊ะริมอ้อมหาไม่เจอยังไม่มา
ครับ
แต่ถ้ามีใครขโมยเปิดไปได้นี่เก่งมากไม่มีอะค่ะ
อือ
งั้นเปลี่ยนน้องนนท์เป็นเพลงอื่นได้ไหม
อา
เลือกมาลองเลือกมาแล้วกันว่าจะเอาเพลงอะไรของน้องนนท์ไหนลองส่งมาซิ เขาไม่ต้องตกลงกันด้วยนะเอาที่ตัวเองอยากฟังจริงๆเพราะว่าตอนเนี้ยเรารู้เลยว่า แฟนของน้องนนท์น่ะอยากฟังเพลงโต๊ะริมถูกป่ะพี่กวง
ใช่ครับ <unintelligible>
แต่เราอยากให้เขาถ้าไม่ใช่โต๊ะริมล่ะเอาที่ตัวเองชอบจริงๆอ่ะของน้องนนท์อ่ะคนละเพลงไหนลองดูซิแล้วอ้อมจะหยิบจับเจอเพลงไหนเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะเนาะส่วนคุณผู้ฟังที่บางคนก็ส่งมาว่าฟ้าสวยมากเนาะ ฟ้ามันสวยนะวันนี้พี่กวงดูดิคุณผู้ฟังวันนี้ฟ้าสวยแล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นอย่างนี้บ่อยบ่อยมากนักนะเพราะว่าพอเป็น
ใช่ครับ หน้าฝนนะอืม
พี่เคเบิลเปิดโต๊ะริมเมื่อเช้านะครับ
อืมเออ
กวง ทำไมไม่มีอ่ะ
<chuckles>
ถ้าเคเบิลเปิดทำไมมันเปิดไม่ได้
อืมไม่ได้บอกว่าเปิดไม่ได้
ไม่แล้วทำไมเคเบิลมีเราไม่มีอ่ะ
อืมไม่รู้
เฮ้ยเอาจริงเอาจริงกวงเอาจริง
ก็ไม่รู้
ถ้าเคเบิลเปิดแปลว่ามันมีเพลงนี้ใช่ป่ะ
อือฮึ
อ้าวกวงเมื่อกี้ถามว่ามีโต๊ะริมไหมบอกไม่มี
ไม่เห็นนะ
เอาพี่กวงบอกไม่เห็น แล้วเคเบิลเอามาจากไหนก่อน ฉันก็ต้องหาดิอ่ะ เอาอีกวงทำไมทำกับฉันอย่างนี้ อ้าวเคเบิลเอามาจากไหนวะ เดือดร้อนอีกมันไม่อยู่ใน list เดี๋ยวนะหาก่อน เอาหาก่อนหาก่อนอ่ะเดี๋ยวหาให้แล้วกันเดี๋ยวลองดูนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูเมื่อกี้เราพูดถึงเลือกตั้งใช่ไหมคะผลมันก็ออกมาแล้วแต่ตอนนี้รอการยืนยันจากกกต.ว่า เราจะมีผู้ว่าคนที่17
ครับ
ชื่อดร.ชัชชาติหรือเปล่าถูกไหมคะ
อือฮึใช่ครับ
ก็ได้แต่รอกันไปเพราะมันก็เป็นกระบวนการนะคะแล้วอ้อมว่า เส้นทางของ การเลือกตั้งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็แล้วแต่ เราต้องยอมรับผลที่ได้ เพราะมันก็สลับกันแหละในทุกการเลือกตั้งอ่ะมันต้องมีคนที่ถูกใจและมีคนที่ไม่ถูกใจป่ะในทุกการเลือกตั้งนะฝั่งหนึ่งก็จะถูกใจในแบบหนึ่งฝั่งที่เราเลือกมันก็จะถูกใจในแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นสลับกันถ้าเกิดว่าไม่พอใจกันแล้วก็ไม่ยอมความกันอ่ะแล้วไม่ปล่อยให้มันเป็นไปตามเส้นทางอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาอีกใช่ป่ะ
อือฮึ ถูกครับ
ค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะว่าจะเป็นอย่างไรและเมื่อไหร่ที่กกต.รับรองใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เชื่อว่าผู้ว่าคนใหม่นะคะคนที่17ก็คงจะลงมือทำงานจากประมาณ200บวกๆนโยบายที่วางเอาไว้จะมีอะไรบ้างนะคะก็ลองไปติดตามดูซึ่งก็เป็นสิ่งที่ขอให้ข้าราชการทั้งหลายเข้าไปดูนะคะทางประชาชนก็เฝ้าดูด้วยได้นะเพราะว่านี่คือสิ่งที่เป็นนโยบายในการหาเสียง
อืม ใช่ๆ ต้อง
เรามีสิทธิ์เฝ้าดูว่าจะเป็นไปอย่างที่ได้พูดเอาไว้หรือเปล่าแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเขาไม่ใช่ธานอสนะคะ
อือฮึ
ดีดนิ้วโป๊ะแล้วมาเลยนะคะใจเย็นก่อนนะคะใจเย็นๆนิดนึงอันนี้ไม่ได้ต่อให้ผู้ว่าเป็นใครก็แล้วแต่
จริง อืม
ถ้าเป็นคนใหม่ที่เข้าไปเราก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
ต้องครับ
แต่มากหรือน้อยและความพยายามเราจะถูกเห็นได้เองเพราะฉะนั้นอะหน้าที่ของเขาเขาก็ทำในเวอร์ชั่นของ ปรับโครงสร้างทั้งหมด ส่วนหน้าที่ของเราเรายังคงต้องดูแลตัวเองนะคะคุณผู้ฟังให้เต็มที่ถูกปะ
ครับ
รถ ก็ต้องขับดีๆ
อืม
แล้วก็วางแผนการเดินทางนู่นนี่นั่นชีวิตเราจะไปไหนเราก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่เราฝากให้คนอื่นดูแลทั้งหมดไม่ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นอ่ะ ก็ถ้ามันจะดูมีความหวังขึ้นมาดูจะสำหรับหลายๆคนที่รู้สึกดีกับผลที่ออกมา ก็ดีใจไปกับคุณด้วยและถ้าผู้ว่าคนใหม่ทำได้ดีก็ดีใจกับคนกรุงเทพทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม กินทะลุจักรวาล 500,000 ร้านอร่อย LINE MAN Foodiverse AP Thailand ชีวิตดี ๆ ที่เลือกเองได้ และปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ BBLAM
พุทโธพุทโธค่ะ3ดีเจของเราทุกวันพุธนะคะเผือกหอมและก็เติ้ลค่ะคุณผู้ฟังการที่คุณผู้ฟังอยู่กับสามีใช้ชีวิตด้วยกันมา15ปีเกือบๆเลย และสามีเป็นคนทำงานสายคอมนะคะก็อยู่หน้าคอมตลอด แล้วก็เลยเล่นเกมที่มีบทบาทนู่นนี่นั่นอยู่ในเกม และสามีก็ คุยกับคนอื่น เป็นคนในคอมเหมือนกันในเกมอ่ะ แล้วก็ในเกมเป็นแฟนกันนะ ในเกมเป็นแฟนกันแต่ชีวิตจริงอ่ะอยู่กับเรา แล้วยังไงอ่ะ
ไม่ มันเป็นเกม role play ครับ
แล้วเราจะอินไหม คนที่เล่นน่ะมีสิทธิ์อินไหม อ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคุณผู้ฟังอ่ะเราก็มีสิทธิ์อ่อนไหวป่ะถ้าเราจะงอแงบ้างมันก็ไม่แปลกป่ะ ใช่ป่ะวะ
แต่ว่าอย่า ตีต้นไปก่อนได้ลองดูก่อน
แต่ถ้าดูแล้วว่าเยอะ
ถ้าดูแล้ว
ถ้าดูแล้วมันเยอะเกินไปอ่ะ
ก็คุยกัน
ถูกป่ะถ้าวันๆก็อยู่แต่หน้าจอแล้วก็คุยแต่กับแฟนในคอมนั่นก็ไม่ไหวป่ะ
ใช่ อืม ใช่ครับ
ชีวิตจริงเป็นภรรยาเด้อ
ถูกต้อง
นะเอาจริงๆแยกให้ออกนะคะโซเชียลก็โซเชียลใช่ไหมคือถ้าเรามองอันนั้นออนไลน์ออฟไลน์แต่จะบอกว่าอ๋อ เอ๊ะแต่ถ้าจะนัดเจอกันไม่ต้องนัดออฟไลน์เอ้ยไม่ต้องนัดออนไลน์มาเจอออฟไลน์นะ
ใช่
อยู่แค่ออนไลน์ไป
อือฮึ
ก็แล้วแต่ว่าดีว่าที่ดีจิตใจคุณผู้ฟังก็ต้องเข้มแข็งประมาณหนึ่งเลยเหมือนกันนะคะพุทโธพุทโธเดาไม่ได้เลยว่าแต่ละพุธจะเจอกับอะไรบ้างสำหรับชาวพุทโธเรียน2ชั่วโมง3ทุ่มถึง5ทุ่มเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มกินทะลุจักรวาล500,000ร้านอร่อย LINE MAN Foodiverse AP Thailand ชีวิตดีๆที่เลือกเองได้ปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ BBLAM ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ